ส่วนช่วง บ้านฉันวันนี้นะคะ ในวันที่กำลังมีแผนก่อสร้างศูนย์การค้าขนาดใหญ่บนพื้นที่กว่า เจ็ดร้อย ไร่ของมักกะสัน ซึ่งก็อาจจะทำให้พิพิธภัณฑ์แรงงานไทยที่ตั้งอยู่ที่แห่งนี้ ยี่สิบ ปี อาจจะต้องย้ายออกไปด้วยนะคะ มีเสียงของแรงงานแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอนาคตของพิพิธภัณฑ์แรงงานที่พวกเขาผูกพัน ติดตามในบ้านฉันวันนี้ค่ะ
โมเดลจำลองแรงงานสร้างเจดีย์เล่าเรื่องแรงงานยุคไพร่ทาสก่อนเข้าสู่แรงงานจีนที่อพยพมาทำงานในประเทศไทย นี่อาจนับได้ว่าเป็นแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยยุคแรก ขณะเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง แรงงานเชลยสงครามมีส่วนสำคัญในการสร้างสะพานและทางรถไฟ ภาพของแรงงานยุคต่อมาเริ่มชัดเจนมากขึ้นเมื่อระบบอุตสาหกรรมเข้ามา แต่ปัญหาที่ตามติดก็คือความไม่เป็นธรรมของค่าแรง สวัสดิการ ปัญหาเรื่องความปลอดภัย รวมทั้งการบังคับใช้อย่างทารุณกับแรงงานเด็ก นี่คือเรื่องเล่าในพิพิธภัณฑ์แรงงานไทย ริมถนนมักกะสัน ที่มีผู้มาเยี่ยมชมศึกษาอย่างต่อเนื่อง
มาเยี่ยมชมแล้วก็ศึกษาดูงานที่พิพิธภัณฑ์แรงงานไทยในวันนี้นะครับ วัตถุประสงค์จริงๆ คือเพื่อให้คณะกรรมการได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์แรงงานนะครับ ณที่สถานที่แห่งนี้ที่ถือว่ามีหนึ่งเดียวในภูมิภาคเอเชียตัวนี้นะครับ เพื่อให้กรรมการได้เรียนรู้ว่าอดีต ที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของผู้นำแรงงานต่างๆ ที่เขาต่อสู้เนี่ยเขามีความยากลำบากยังไงนะครับ
ประวัติศาสตร์ถูกถ่ายทอดออกไปครั้งแล้วครั้งเล่า ขณะที่วันนี้พิพิธภัณฑ์ของเหล่าแรงงานก็กำลังตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามถึงอนาคต เมื่อมักกะสันกำลังจะกลายเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ซึ่งหมายความว่าพิพิธภัณฑ์แรงงานไทยอาจต้องย้ายออกไปจากที่แห่งนี้
วันนี้ที่ได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แรงงานไทยวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าคนงานไทยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่พัฒนาประเทศนะคะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ ก็คือ พัฒนาเศรษฐกิจของคนงานไทยก็ก็พัฒนาไปถึงระดับประเทศได้นะคะ ตรงนี้พิพิธภัณฑ์แรงงานไทยก็มีส่วนช่วยให้ผู้นำคนงานนะคะ ให้ระลึกถึงคนงานรุ่นเก่าๆที่ได้ก่อตั้ง หรือว่าได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อคนงาน
ถ้าเกิดว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะมีการโยกย้ายหรือว่าทำให้พิพิธภัณฑ์แรงงานตรงนี้ต้องย้ายออกไปตรงนี้เนี่ยในส่วนของพี่น้องแรงงานคิดว่าจะร่วมต่อสู้อย่างถึงที่สุดครับ
เมื่อกาลเวลาผันผ่าน แรงงานวันนี้ยังมีส่วนร่วมสำคัญกับกงล้อประวัติศาสตร์ แต่สำหรับพิพิธภัณฑ์แรงงานไทย พื้นที่บอกเล่าเรื่องราวของแรงงานจะเป็นอย่างไร สังคมควรมีส่วนร่วมตัดสินใจในหน้าบันทึกความทรงจำแห่งมักกะสันเช่นกัน นักข่าวพลเมือง นักสื่อสารแรงงาน รายงาน